มีท่อน intro ครับ เริ่มต้นในสาย 5 ช่องที่ 3 ครับ มาช่องที่ 5 แล้วถอยกลับมาช่องที่ 3 5 ลงไปสาย 4 ช่องที่ 3 ดีดซ้ำหนึ่งครั้ง ขึ้นมาสาย 5 ช่องที่ 5ถอยช่องที่ 3 พร้อมกับ hammer on มา 5 แล้ว pull off กลับ ขึ้นมาสาย 6 ช่องที่ 5 ลงไปสาย 5 ช่อง 3 ตอนนี้ ต่อไปจะเป็นคู่ octave เสียงเหมือนกันครับสาย 4 ช่องที่ 10 ครับ 12ถอยไปช่องที่ 10 12 ลงไปสาย 3 ช่องที่ 10 ดีดซ้ำหนึ่งครั้ง ขึ้นมาสาย 4 ช่องที่ 12ถอยช่องที่ 10 hammer on มาช่องที่ 12 แล้ว pull off กลับมาครับ สาย 5 ช่องที่ 12 ลงไปสาย 4 ช่องที่ 10 ซ้ำตัวเดิมสาย 4 ช่อง 10 12 ลงไปสาย 3 ช่องที่ 12สไลด์ถอยหลังช่อง 10 ลงไปสาย 2 ช่องที่ 13 15 สาย 1 ที่ 15 ล็อกมาช่องที่ 13กลับขึ้นมาสาย 2 ช่องที่ 13 hammer on มา 15 สาย 1 ช่องที่ 13 อีกครั้งหนึ่งครั้งมา hammer on มา 15ถอยมาช่องที่ 13 12 13 ขึ้นมาสาย 2 ที่ 13สไลด์มาช่องที่ 15 ถอยกลับมาช่องที่ 13หมุนต้นโซโล่กลางครับเริ่มต้นด้วยสาย 2 ช่องที่ 10 สไลด์มา 11แล้วก็ย้ำ ถอยไปช่องที่ 10 8 11 ถอยไปช่องที่ 10 11ดีดซ้ำหนึ่งครั้งสไลด์มา 13 ถอยไปช่องที่ 11 pull off ช่องที่ 10 ขึ้นมาสาย 3 ช่องที่ 10แล้วก็รูดทิ้งไปแล้วก็สไลด์สาย 3 ถึงช่องที่ 12 สาย 1 ที่ 12 ประมาณนี้ครับ มือท่อนจบครับเริ่มต้นด้วยสาย 2 ช่องที่ 6 ออกไปช่องที่ 5 สาย 3 ช่ ช่องที่7 5ขึ้นมาสาย4ช่องที่7เป็นออฟมา5มาจบสาย5ช่องที่8จบคอร์ดนะครับ ประมาณนี้ครับ